ยอดโค้ชฟาดปากกันมูเป๊ปแขวะกันเรื่องได้แชมป์เรียกได้ว่าเป็นศึกนอกสนามของ 2 ยอดกุนซือครับอย่างโชเซ่มูรินโญ่แล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับหากใครจำกันได้ครับย้อนกลับไปในเกมที่แมนซิตี้เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยได้ชูนิ้วขึ้นมา 6 นิ้วนะฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว 6 สมัยครับหลังจบเกมนักข่าวก็ไปถามนะครับบอกว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีโค้ชหนึ่งคนก็คือโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเขาเคยชู 3 นิ้วประมาณว่าเขาเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว 3 สมัยอะไรทำนองนี้และสุดท้ายเนี่ยมูรินโญ่ก็โดนปลดออกครับนักข่าวถามเป๊ปว่าคุณชูนิ้วคล้ายๆมูรินโญ่เนี่ยคุณไม่คิดว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณจะโดนปลดหรือเปล่านะครับเป๊ปก็ออกมาแซวครับเป๊ปบอกว่าผมชูนิ้วคนละอย่างกับมูรินโญ่นะมูรินโญ่เขาได้แค่ 3 สมัยส่วนผมเนี่ยได้ 6 สมัย ดังนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันอาจจะคล้ายคลึงกันแต่ผมมองว่าผมเนี่ยก็ไม่อยากเป็นเหมือนเขาก็คือพูดประมาณว่าไม่อยากโดนปลดแบบมูรินโญ่นะครับพอเป๊ปไปพูดแบบนี้เนี่ยเรื่องถึงหูนะมูครับนักข่าวไปถามนะมูนะมูก็เดือดกลับเลยฮะนะมูบอกว่าไอตอนที่ผมได้แชมป์3สมัยเนี่ยผมได้แชมป์แบบใสสะอาดนะครับไม่เหมือนกับบางทีม 6 สมัยแต่มี 115 คดีพ่วงหลังมานี่ก็ออกมาแขวะกลับนะครับมูรินโญ่บอกว่าแน่นอนครับการทำทีมฟุตบอลเนี่ยความโปร่งใสมันต้องชัดเจน ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้เป๊ปมาโฟกัสเรื่องของคนอื่นครับให้เป๊ปเนี่ยไปสนใจเรื่องของทีมตัวเองแล้วก็ดูซิว่าไอ้115 คดีเนี่ยมันจะจบลงอย่างไรนะครับก็เป็นการแซวกันฮะด้วยกุนซือระดับพักการทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดจริงจังหรอกครับสื่อก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการหยอกล้อระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องซะมากกว่าครับแต่แมนซิตี้เนี่ยนะตอนนี้ก็ต้องกังวลฟอร์มในสนามไม่พอฮะยังต้องกังวลว่าไอ้คดี 115 คดีเนี่ยมันจะยังไงต่อด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสื่อต่างประเทศเนี่ยคาดการณ์ว่าบทสรุปของเรือใบสีฟ้าเนี่ยน่าจะออกมาประมาณต้นปีหน้าว่าสุดท้ายไอ้100 กว่าคดีเนี่ยจะถูกจะผิดอย่างไรจะมีบทลงโทษอย่างไรนะฮะแต่ว่าที่แฟนๆซิตี้น่าจะอุ่นใจได้ก็คือฟอร์มช่วงหลังเริ่มกลับมาแล้ว แล้วก็เป๊ปการันตีอยู่ต่อกับทีมแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็น่าจะอุ่นใจได้ไปเปาะหนึ่งก็เหลือแค่คดีแหละครับว่าจะตัดสินอย่างไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ